อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ความคาดหวัง สาม สิ่งที่อยากเห็นจากทัพช้างศึกชุดใหญ่ในนัดถัดไป หนึ่ง เพรสซิ่งสูง วิ่งเข้าใส่ในช่วง สิบห้า นาทีแรก หากมองในมุมของฟุตบอล การทำประตูคู่แข่งได้ก่อน หรือการวิ่งเข้าใส่เพื่อขู่คู่แข่ง ถือเป็นหนึ่งในจิตวิทยา เพื่อเป็นการกดดันคู่ต่อสู้ ไม่ให้ขึ้นเกมรุก ถึงแม้ว่าในช่วง สิบห้า นาทีดังกล่าวนั้น จะไม่สามารถทำประตูได้ แต่การขู่แบบนี้ก็ทำให้คู่แข่งไม่กล้าที่จะผลีผลามทำเกมรุกอย่างที่ใจอยากได้แน่นอน ซึ่งลูกขู่แบบนี้ยังไม่ได้เห็นในทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งไม่ใช่แค่เกมซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ แต่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ตกรอบไป ก็ไม่ได้เห็นรูปแบบนี้ เกมแบบนี้แม้แต่ครั้งเดียว สอง ลูกสูตรจากเตะมุมฟรีคิก ย้อนไปเมื่อเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกกลุ่ม จี ทีมชาติไทยเป็นหนึ่งในสามทีมที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้น้อยที่สุด โดยอันดับหนึ่งในทีมร่วมสายก็ไม่ใช่ใครอื่น ทีมชาติ ยู เอ อี นั่นเอง สาเหตุหนึ่งอาจด้วยรูปร่างที่ทีมชาติไทยนั้นสู้ไม่ได้ในเรื่องของลูกกลางอากาศ แต่ถึงอย่างนั้นมาดูจากลูกตั้งเตะหลายๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุม หรือลูกที่ได้ฟรีคิกในระยะอันตราย ก็ไม่ได้มีความหลากหลายเท่าไหร่ในการเข้าทำ นี่จึงทำให้อดคิดไม่ได้ ว่าน่าจะมีลูกสูตรที่หลากหลายกว่านี้หรือไม่ ในกรณีที่เราเสียเปรียบรูปร่างการเล่นลูกกลางอากาศ สิ่งแรกก็คือเขี่ยเปลี่ยนจุดเพื่อให้เปิดช่องที่จะยิงผ่านกำแพงได้ โดยใช้ผู้เล่นสกรีนกำแพงไว้ เพื่อเปิดช่องในโอกาสการยิงอีกโดยตรง อีกแบบหนึ่งก็คือการสกรีนผู้รักษาประตู เพื่อให้ออกมาตัดบอลหน้ากรอบเขตโทษได้ยากขึ้น เมื่อเปิดบอลเข้าไป แม้จะเสี่ยงต่อการฟาวล์ก็จริง แต่มันก็คุ้มที่จะลองไม่ใช่หรือ อีกสูตรหนึ่งที่เห็นบ่อยก็คือการเปิดบอลเข้าเสาแรก แล้วให้ผู้เล่นวิ่งตัดหน้าโฉบเข้าเสาแรกเพื่อจะโหม่ง หรือเปลี่ยนทางบอลไปเสาสอง เพื่อให้บอลเบียดเสาแรก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะซ้อมกันมาแบบไหน สาม การต่อบอล เอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆในยุคของมาโนโพลกิ้ง การเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆและพาบอลไปข้างหน้า เพื่อจะทำเกมรุกต่อนั้น แทบจะไม่ได้เห็นเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ได้เห็นก็คือการเอาตัวรอดแบบชัวร์ๆคือการส่งบอลคืนหลังแบบตั้งกันใหม่ หลังจากที่เคลียร์บอลออกมาได้ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เล่นเพื่อ set play ก็จริง แต่ก็ทำให้โอกาสเจาะเข้าไปในพื้นที่อันตรายในกรอบเขตโทษ ในจังหวะที่ดึงคู่ต่อสู้เข้ามาหาแล้ว และพื้นที่ด้านในก็ว่างหมด ซึ่งการเอาตัวรอด การต่อบอลในพื้นที่แคบ เพื่อดึงคู่ต่อสู้เข้ามาแย่งบอล เพื่อเปิดพื้นที่แบบนี้ ก็ยังหวังว่าจะได้เห็นรูปแบบการเข้าทำสวยๆแบบนี้อีกครั้ง หลังเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะเนปาลไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ มาโนโพลกิ้งกล่าวว่าดีใจที่สามารถเก็บชัยชนะได้ เรายิงได้สองประตู แล้วก็ไม่เสียประตู เกมรับทำได้ดี คุมเกมได้หมด ดีใจที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลอีกครั้ง ซึ่งแฟนบอลชลบุรีก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นบรรยากาศดีมากๆ เข้าใจว่าแฟนบอลอยากเห็นการทำประตู แต่ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญของลีก ได้มีการตกลงกับทีมเอาไว้แล้วว่าจะเลือกผู้เล่นเป็นสองชุด และไม่มีใครได้ลงเล่นเกิน เก้าสิบ นาที ดังนั้นในวันอาทิตย์จะเป็นผู้เล่นอีกชุดหนึ่ง ซึ่งทุกคนที่ลงไปก็ทำหน้าที่ได้ดี ทั้งพรรษาเหมวิบูลย์ เฉลิมศักดิ์อักขี หรือผู้รักษาประตูทั้งสองคน มีจังหวะออกมาตัดบอลและเล่นบอลด้วยเท้าได้ดี เราไม่เปลี่ยนผู้เล่นใหม่ๆออก เพราะว่าอยากเห็นผลงานในสนามด้วย แม้ประตูจะมาช้าสักหน่อย แต่ก็ช่วยสร้างโอกาสได้เยอะ อยากให้นักเตะเข้าใจแนวทางการเล่น และทุกคนก็ทำได้ดี การเปลี่ยนตัวช่วงท้ายอยากเห็นธีราทรที่เป็นกัปตันได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอล เช่นเดียวกับกฤษดากาแมนที่เป็นผู้เล่นของชลบุรี อยากให้ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง ส่วนการใช้วิงแบ็กไปเล่นเป็นปีก เพราะเป็นแนวทางที่เคยทำเอาไว้ตอนซูซูกิคัพ จึงอยากจะลองดูอีกครั้งเท่านั้น ชาวัฒน์วีรชาติกองกลางทีมชาติชุดใหญ่ เผยความรู้สึกหลังทำประตูในการติดทีมชาติชุดใหญ่หนแรกในเกมอุ่นเครื่องชนะเนปาล สองศูนย์ ผมรู้สึกดีใจที่ทำประตูได้ เพราะนอกจากจะเป็นประตูแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่แล้ว นี่คือโอกาสแรกที่ผมจะได้โอกาสติดทีมชุดใหญ่ด้วย ผมรู้สึกดีใจที่สามารถทำประตูในเกมแรกได้ ก็หวังว่าจะสามารถต่อยอดความมั่นใจ และโอกาสในการเข้ามามีส่วนร่วมในทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไป ก่อนหน้านี้ผมเคยคุยกับมาโน่มานานแล้วตั้งแต่สมัยออลสตาร์ที่เขาเคยเรียกมา เขาก็อยากให้เราเป็นตัวเองเวลาอยู่ในสนาม พยายามให้เรามั่นใจเพื่อลงไปเล่นให้เป็นตัวเองมากที่สุด ผมคิดว่าผมได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ส่วนตัวพอใจมากๆกับหนึ่งประตูที่เกิดขึ้นเกมแรกกับทีมชาติไทย ชุดใหญ่ของผม ผมก็อยากจะหวังพัฒนาตัวเองต่อไปให้ดียิ่งขึ้นให้ได้ ก็น่าเสียดายที่เราทำไม่ได้มากกว่านี้ แต่มันเป็นจังหวะฟุตบอล บางทีทุกคนก็อยากทำประตูได้ แต่ในเมื่อทำไม่ได้ยัง ศูนย์ศูนย์ จนเรามาได้ประตู หนึ่งศูนย์ มันก็ทำให้เกมเปิดมากขึ้น และมีโอกาสในการเข้าทำประตูมากขึ้น นักเตะทุกคนมีความคาดหวังต้องการชัยชนะอยู่แล้ว ทุกคนจะทำให้เต็มที่ ก็เหลือเวลาซ้อมอีกสองวัน เราก็ต้องมาดูในเรื่องของแท็กติก และรูปแบบการเล่นของคู่ต่อสู้ด้วยว่า เราจะมีวิธีเล่นรับมืออย่างไร ก็ต้องดูว่าโค้ชจะวางแผนอย่างไรในเกมต่อไป เควิน ดีรมรัมแบ็กซ้ายของทีมชาติไทยชุดใหญ่เผย หลังได้กลับมาเล่นให้กับทีมชาติอย่างเป็นทางการ เป็นนัดแรกในรอบ ห้า ปี ต่อจากเกมอุ่นเครื่องที่บุกไปพ่ายอุซเบกิสถาน สองศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยแข้งลูกครึ่งไทยสวีเดนเปิดเผยว่า ผมมีความสุขจริงๆ ที่ได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งกับทีมชาติไทย และเปรียบเทียบระดับของผมกับกลุ่มนักเตะที่ดีที่สุดในประเทศ แน่นอนผมดีใจที่เราชนะ สองศูนย์ แต่ผมคิดว่าตัวเองยังทำได้ดีกว่านี้ การครองบอลได้ตั้งแต่เริ่มต้น ผมน่าจะยิงเข้าและทำแอสซิสต์ได้ ถ้าเกมนี้ผมมีโชค มันง่ายหน่อยในการเล่นกับนักฟุตบอลที่ดี มันง่ายที่จะเข้าใจพวกเขา ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เล่นเคียงข้างนักเตะที่ดีที่สุดของไทย ผมอยากขอบคุณสำหรับการสนับสนุน หลังจากที่ผ่านมานาน ในที่สุดแฟนบอลก็ได้รับโอกาสให้กลับเข้ามาในสถานที่ มันทำให้รู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นมากขึ้น ผมหวังว่าเราจะชนะได้สองเกม และแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยก็มีนักเตะดีแค่ไหน หลังเกมที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะเนปาลไปได้ สองศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ ซึ่งไทยได้ประตูจากฟิลิปโรเลอร์และชวัฒน์วีรชาติ โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น อดีตกุนซือของนครราชสีมามาด้า เอฟซี ที่ถูกเชิญให้ไปเป็น commentator ในการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้เข้าตาในเกมนี้ โดยกุนซือวัย สี่สิบสาม ระบุหากเกมนี้ไม่นับรวมคนที่เคยติดทีมในช่วงซูซูกิคัพแล้ว เฉลิมศักดิ์อักขี ธนบูลเกษารัตน์ พรรษาเหมวิบูลย์ เควิน ดูรมรัม ถือว่าทำผลงานได้โอเค และก็เป็นโอกาสที่จะได้กลับมาลงเล่นในตำแหน่งที่มาโนโพกิ้งต้องการจะทดลอง แม้จะยังไม่เจอบททดสอบที่ยากนัก แต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าติดตามต่อไป ส่วนผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจที่สุดโค้ชโจยกให้ชวัฒน์วีรชาติกองกลางจากบีจีปทุมยูไนเต็ด ที่ติดทีมชาติเป็นเกมแรก แต่สามารถสร้างสรรค์เกมในแดนกลางได้ สร้างโอกาสลุ้นทำประตูและจ่ายบอลเชื่อมกับเพื่อนร่วมทีมในรายต่างๆได้เป็นอย่างดี มีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะและสามารถทำประตูได้ด้วย ดังนั้นโค้ชโจจึงมีความมุ่งมั่นว่าชื่อของอินจะได้เข้าไปอยู่ในใจของมาโนโพกิ้งสำหรับการเตรียมทีมเพื่อลุยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกไปแล้ว และนี่ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ ถ้าคนหนึ่งที่จะเข้ามาสอดแทรกกับบรรดาแข้งตัวหลักที่ไม่ได้ถูกใช้งานในเกมนัดนี้